สังเกตนะครับรุ่นนี้จะเป็นฝาปิดทั้งหมดเลย เพราะนั้นฝาปิดทั้งหมดตรงนี้ เราหาที่ขันน็อตไม่ได้ นะครับสำคัญที่สุดคือจะเปิดฝานี้ยังไงสังเกตนะครับตรงกับจุกลมตรงนี้จุกลมตรงนี้เนี่ยจะมีรูครับ แล้วก็เป็นจุดที่เวลาเราใส่ก็แนะนำใส่คืนที่เดิมนะครับตรงนี้จะมีรูครับถ้าเราไปที่ท้ายรถนะครับกล้องถอยไปได้ ท้ายรถเนี่ยเขาจะมีตัวปั๊มลมไฟฟ้าแถมมาให้อยู่ในชุดเก็บของท้ายรถเราเปิดมาปุ๊บเนี่ย ข้างในนะครับมันจะมีปั๊มแบบนี้ ตัวปั๊มเนี่ย นะครับมันจะมีถุงอันนึงใส่ซองไว้อย่างนี้นี่ จะมีห่วงกลมๆนี้แหละเราแค่เอาห่วงตัวนี้ คล้องเข้าไปนะครับเราได้ไอ้ห่วงอันนี้มาแล้วเนอะนี่หน้าตาเขาจะเป็นประมาณนี้เห็นไหมมันจะเป็นตะขออย่างนี้นะครับเราก็มาเกี่ยวเลยครับ นะเวลาเกี่ยวเนี่ยเราคล้องเข้าไปข้างในนะครับอย่างนี้ครับแล้วก็ตึ๊บอย่างเงี้ยมันจะติดแล้วนะเราก็ระวังดึงไว้นี่ ดึงนิ่มๆเลยครับ นะครับมันก็จะหลุดแล้วครับนี่ แค่นี้เองออกมาแล้ว พอเราแกะได้เสร็จเรียบร้อยก็ระวังเหยียบแล้วกันนะครับทีนี้เราก็จะเห็นน็อตล้อละตัวนี้จะเป็น ตัว5รูนะครับ5รู120เหมือนกับค่ายรถยุโรปเบนซ์ BM เขาใช้กันหลังจากใช้งานไปสักระยะหนึ่งอันนี้แนะนำนะครับให้สลับยางนะครับแล้วก็เช็คในเรื่องการถ่วงล้อด้วยใช้งานมาตอนนี้ก็ประมาณสัก 12,000 กิโลเมตรแล้วต้องบอกว่าคันนี้ใช้เร็วมากนะครับระยะเวลายังไม่ถึง2เดือนดีเลยมาดูนะครับอันนี้เป็นหลังขวานะเดี๋ยวผมถ่วงให้ดูอีกทีนึง เนี่ยอย่างอันนี้เป็นล้อหลังนะครับ ก็มีค่าที่เพี้ยนไปประมาณ15กรัมมา15กรัมเนอะ ก็แนะนำครับถ่วงไว้มันจะนิ่งกว่ามันจะดีกว่าอันนี้ยิ่งง่ายเลยผมขับเองอยู่แล้วใช้อยู่แล้วเนี่ยจะรู้เลยว่าเดี๋ยวถ่วงไปกับหลังถ่วงเนี่ยมันต่างกันหรือเปล่านะครับตรงนี้เลยเข้ามาใกล้ เห็นไหมครับอันนี้ก็จะเป็นรอยกาวเดิมนะจะมีขอบนอกแล้วก็ขอบในจะอยู่ด้านนู้นนะครับตอนนี้เราลอกกาวออกนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราไปปั่นดูครับว่าตัวเลขที่จอขึ้นเท่าไหร่ครับ ล้อวงเดิมนะครับ โอ้โห50เยอะนะ50นี่ถือว่าเยอะนะครับเพราะนั้นเนี่ย เห็นไหมครับจากโรงงานเขาก็ถ่วงมาแล้วแต่พอเราใช้งานไปเนี่ยมันก็จะมีค่าที่เพี้ยนจาก50แล้วกันเนอะนะครับนะ พอวิ่งไปสักพักหนึ่งมันก็กลับมาลงที่ประมาณ15กรัมเมื่อสักครู่นะครับ เรียบร้อยนะครับล้อเดิมนะ หลังขวา มาดูครับเราถ่วง ก็ล้อนี่อย่างที่เห็นนะครับเลขมันกระโดดค่อนข้างเยอะ นะครับมันก็ แก้กันอยู่หลายรอบอยู่เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ลงศูนย์เรียบร้อยนะครับก็มาดูตะกั่วกันนิดนึงดีกว่าที่เราแปะไปเยอะไหมกล้องเดินเข้าไปข้างในเลยครับ เราแปะไปนี่เห็นนะมีรอยนี้ มีแถวนี้ เห็นป่ะนี่ไม่เหมือนที่เดิมเลยนะ แล้วก็มาอยู่รอบนอกตรงนี้นี่ เต็มเลยครับนะอันนี้อย่างล้อรถที่ร้านเนี่ยผมไม่ได้ลอกกาวออกหรอกผมก็ใช้อย่างนี้แหละไม่ซีเรียสแล้วก็ล้อแม็กมันไม่ได้โชว์